อ๋อลูกข่อยดีใจ ลูกข่อยดีใจที่ได้เห็นพี่อุ๋งอิ๋ง
ดีใจยังไงนะเมื่อกี้นี่ดีใจยังไงนะ
ได้ไงพี่อุ๋งอิ๋งมาแล้ว
สวัสดีพี่อุ๋งอิ๋งจ้า
อันนี้พี่มุกเมก
อุ๋งอิ๋งเปลี่ยนไปมาดิไปมาดิเปลี่ยนไป
โอ้คนหน่อย
ถ่ายรูปไปเนี่ยมามามา
ใส่หมดเลย
มาหอดแล้วพี่น้อง
ถ่ายพอดีเลยเดี๋ยวใจเย็นเด้อ
ขาสั้นไปแล้ว
แม่ถ่ายรูปยังแม่
ได้กล้องเด้อ
ถ่ายย้ายถ่ายไป
ถ่ายแล้วแม่แม่
ลงลงครับน้องนะลง
ดอกอ่ะต้นบัดเนี่ย
เขาบดีเลยล่ะ
เห็นแล้วได้ไหม
เห็นแล้วบ่แม่
จ้าเห็นแล้วจ้าเห็นแล้วขอบคุณค่ะจ้าเห็นเลยเห็นแล้ว
โอเคครับ
ได้ตรงเป็นบาทครับห้าเป็นครับ
อีหล่าไปไทย
เป็นโบราณ
เอามาเด้อให้ให้รูปมา
เอาไทยเนี่ยไทย
ได้ได้มามาโอ้โหสามมายื่นมาจ้าเอาหนึ่งสองสามโอเคครับเอาไปถ่ายรูปนะครับยื่นมาครับ
ได้ได้ถ่ายรูปกับพี่อุ๋งอิ๋งแล้วกันเนี่ย
ถ่ายไม่ได้
ดีใจแล้วลูกข่อย
เย่ว่าซาน
บอกถ่ายรูปกับพ่อเอกแทนกับพ่อไทยไหม
แล้วมาจากญี่ปุ่นหมดเลย
ไปเด้อครับไปเด้อขาบดีมันไหนไปเด้อ
เอาเอาไปทางไหนละบัดนี้
เอาดีๆเอาดีๆ
มันจะเปิดวิดีโอไหมเปิดวิดีโอเอาละลูกวิดีโอใส่ละกล่องนี้แต่กล่องไหนไม่รู้กล่องนี้ไม่ได้เดี๋ยวญี่ปุ่นเอาแม่แม่แม่อันหนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองครับผม
ขอบคุณค่ะ
เอาให้ถ่ายรูปครับโอ้ไปมามา
แม่ที่มันแม่ละแม่แม่แล้วแม่แล้ว
เอากล้องหน้าผมอีกหนึ่งสอง
ถ่ายรูปที่เป็นกอดน้องคนนี้
ดูจากญี่ปุ่นทุกวันนะคะ
ดูจากญี่ปุ่น
เบิ้งเฟซตั้งใจมาเดี๋ยวผมคนเดียวเราครับ
แม่โทรศัพท์แม่แม่จ๋าโทรศัพท์จ้าดูโทรศัพท์ติดแม่
น่ารักมากเลยเพิ่งมาบอกครับเพิ่งมาจากญี่ปุ่น
สอง
อันนี้มาจากไต้หวัน
โอ้ในไต้หวันบอก
ไต้หวันไต้หวันก็มีจากญี่ปุ่น
นายคือคนนายคือคนไต้หวันเลยเนาะไปอยู่โดนบ่
จ้าอายุ
ผมมาแต่เล่าเลย
ยี่สิบกว่าปี
โอ้อยู่ยี่สิบกว่าปีคือคนไต้หวันเลยน่าคือ
แต่ผมแท็กทายไปเลยตอนนี้อ่ะก็จะปิดกล้องนี้หนึ่งสอง
อุ้มหักฟ้าใส
อ๋อนี่คือฟ้าใสขอบคุณมากค่ะ
อืมครับ
เหี่ยวผักกระไส้
น่ารักมาก
ไทย
อ่า
อ่าเข้าไปทีนี้ ไปด้านหลัง
มาฮอดแล้วนะครับพี่น้องกำลังเข้าไปเต้นเนาะนะครับนี่ นี่นี่มาจากมาจากไต้หวัน สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
มาจากไต้หวันเลยบอกครับนี่
ครับ
มาพักบ่ครับหรือยังไง
มาพักครับ
โอ้มาจากมือแล้ว
มาได้สองเดือนแล้วครับ
สองเดือนแล้ว
ครับกลับเดือนหน้าครับ
โอ้กลับเดือนหน้า
ครับ
จังใดคือได้หัวจักอุ๋งอิ๋ง
โอ้ เอฟซีด้วย
เอฟซีเลยบ่
อยู่พุ่นเบิ่งกันตามอยู่มันด่าแล้วครับ
โอ้เบิ่งเคยเบิ่งแต่ใน YouTube บัดนี้มาเห็นของจริงแล้วเนาะมื้อนี้
ครับ
สอดแจ้งได้เด้อ
ครับ
ไต้หวันคือบ่มีเนาะอันหมอลำหมู่คือบ้านเฮาเนาะ
เบิ่งแต่ YouTube เหรอครับ
ไต้หวันบ่มีมื้อนี้เทื่อแรกเลยแม่นบ่อายที่เบิ่ง
ครับมือแรกเลย
เทื่อแรกเลยโอ้รอเบิ่งอยู่ไสครับนี่อยู่อยู่บ้านเดียวกับแม่แม่นบ่
อยู่ อยู่ภูเขียวครับ
อ๋ออยู่ภูเขียวเนาะอ้าวขอบคุณหลายๆอยู่ไต้หวันก็ยังเป็น
ครับ
เอฟซี อีหลาน้อยพี่น้องเบิ่งเตียละขอบคุณครับนะครับ โอ้บ้านเฮาไปอยู่ไต้หวันก็ยัง
อยู่ไกลมาได้ครับ
เออมากหลายจังหวะนะครับเนี่ยนะครับ นะใครออกก่อนครับ โทษทีนะครับขอบคุณครับ แต่ญี่ปุ่นก็มีไปใส่หลักเอื่อยแล้วมาแต่ญี่ปุ่นนะครับ
เดี๋ยวญี่ปุ่นไปเสร็จแล้ว
ไปคุยกับเอื่อยแล้ว
เดี๋ยวมาเบิ่งหลายนั่นก็ได้
อืม โอ้ร่มคือเย็นดีแท้
เย็นดีแม่ตัวเป่าๆขี้ฝุ่น
สวัสดีจ้าแม่
สวัสดีค่ะ
มาแต่สาย
มาแต่อำเภอบันแท่นค่ะ
บ้านแท่นบ่จะบ่ไกลเนาะ
จ้าบ่ไกลค่ะ
เศร้ากว่าโลนะครับ
พอไปได้มาได้
เป็นจังไดคืออยากได้มาเบิ่งสาวน้อย
ไปตลอดไหมจ้ะ
อีหลีบ่
มากแมน
โอ้ไปตลอดมื้อนั้นมื้อนั้นอยู่หนองเรือ
ไปค่ะ
หนองเรือก็ไป
แม่นจ้ะ
โอ้ยค่ะค่ะค่ะ ผู้ใดพามาล่ะนี่
อันมานำหลานซ้ายจ้ะ
โอ้มานำหลานซ้าย
เพิ่นมาส่งไฟพอดี
โอ้เอาเอาสอดแจ้งเด้อแม่เด้อมื้อนี้
ว่าสิสอดแจ้ง
บ้านเฮาสอดแจ้งจางปางขอบคุณหลายจ้ะแม่ม่วนน้ำกันนี่มาน้ำกันบ่นี่
มาน้ำกันค่ะ
โอ้จ้าครับขอบคุณครับ <coughs> หนึ่งทีละพี่น้อง สวัสดีจ้าแม่
จ้า
มาก่อนหมู่บ่หรือจังไดนี่มาก่อนหมู่
โอ้ยมาตั้งแต่สี่โมงแรงก่อนอยู่คนน่ะอยู่สีชมพูพุ่นน่ะ
มาแต่ มาแต่สีชมพู
จ้า
จากโลเฮ้ยสีชมพูจากนี่
แม่แม่
สีชมพู
หน่อยแม่
ชมพู
สีชมพูเข้ามา
คุณแม่
โอ้ไกลเติบเนาะ
จ้าไกลเติบ
มากับผู้ใด
พยาบาลพามาจ้ะ
โอ้มาหลายคนบ่
มารถนึงเหรอ
มารถหนึ่งเลยป้าดเราคือใจได้ผู้ใหญ่บ้าน
อ้าวพ่ออยากเห็นคุณพ่อ
บ่
เพิ่นติดตามเพิ่น
โอ้นับมือเลยบ่
อยากเห็น
ไทยสีชมพู
อยากเห็น
ผู้ใหญ่บ้านหมู่ใดผู้ใหญ่บ้านอย่างผ้ามา
ผู้ใหญ่จิตหมู่สิบสี่
ผู้ใหญ่คิดหมู่สิบสี่
จ้าวังไส้ขาว
วังไส้ขาว
จ้า
อัน
จ้างจ้างรถแห่ไปแล้วปีหกเจ็ดน่ะจ้าง
บ่โอ้จ้างรถแห่แล้ว
จ้า
สัมพอผู้ใหญ่บ้านแล้วอย่างเหมารถมาเลย
รถพยาบาลเองจ้ะ
รถผู้ใหญ่บ้านแม่นคักบ่คักบ่ตอนนี้
จ้า
เพราะเพราะเอาเราอยู่ผู้ใหญ่บ้านแนวนี้เนาะ ถ้าเฮามวนเนาะ เออ โอ้คักหลายคักหลาย สอดแจ้งเพิ่นแล้วเนาะแม่เนาะเอาเตยล่าสอดแจ้งขอบคุณครับเมื่อกี้ล่ะ ผู้ใหญ่บ้านเราก็ใจคักนะครับ รถก็รถผู้ใหญ่บ้านนะครับ สวัสดีครับมาแต่ใสกันเนาะ
อยู่แถวนี้ละ
โอ้อยู่แถวนี้เจ้าถิ่นเจ้าถิ่นบ้านลาดเจ้าถิ่นจ้า เคยเบิ่งหลายเทื่อละบ่ บ่ท่านเคยเห็นบ่โอ้
เห็นแต่หลายปีแล้วจ้างอยู่บ้านแล้วโลดอ่ะ
เห็นเห็นเห็นแต่มาอยู่วัดพระยาพุทธ
อืมเห็นแต่โดดแล้วเนาะ แต่อุ๋งอิ๋งบ่ทันมามื้อนี้มาเบิ่งอุ๋งอิ๋งหน้าเวทีเลยเนาะสดๆเลยเนาะ อ้าวขอบคุณหลายๆครับม่วนนำกันสอดแจ้งนี่แหละ เอฟ ซี พี่น้องนะครับรุ่น
เอาบ่แจ้งบ่กลับดอก
บ่แจ้งบ่กลับ มันต้องจังซี่
คันคันเขาเอิ้นบ่ฟังหมอลำ
จ้าขอบคุณ
มาเบิ่งนักเต้นซื่อๆคันมาบ่บ่แจ้ง
อากาศก็ดีดีนะครับ
แจ้งตำบลตก
บ่ตกบ่มีตกครับฝนบ่มีตกพี่น้อง ลมหนาวลมหนาวเนาะ ลมหนาวผู้ใดเอาเสื้อกันหนาวมา ผู้ใดบอกเอามากอะ ลมหนาวจ้าแม่หวัดดีจ้า
ต้องเจสาวน้ำยืนมาครับ
แมนครับช่องดีเจสาวน้ำยืนมาแต่ใสกัน
มาจากบ้านแขกนะครับผู้เขียวนี่
โอ้ใกล้ๆนี่เนาะนะครับ เคยได้เบิ่งจักเทื่อแล้ว
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกครับ
ครั้งแรกเลย
ในโทรศัพท์
โอ้เบิ่งแต่ใน YouTube
ครับผม
นี่เทื่อแรกเลยเนาะ
ครับผม
มักผู้ใด
อุ๋งอิ๋งเหรอครับ
อุ๋งอิ๋งเลยครับ
เบิ่งแต่ในโทรศัพท์
จ้ะมาเห็นตัวจริงแล้วเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับ
อ้าวโอ้อ้าวอุ๋งอิ๋งแล้วครับ ขอบคุณเด้อ
ครับผม
มาแต่บ่ายสามแดดร้อนๆนะนะอ้ายใจคักใจคัก เออ
สามแม่ก็นั่งขอก็รถ
ครับ โอ้เอาหลานสาวมานำ
มา
จ้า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 ขอบคุณหลายๆแม่ม่วนน้ำการสอดแจ้งเด้อมาแล้วนะครับนี่
คนบ่ตกอ่ะ
บ่ตกหรอกครับลมหนาวซื่อๆครับนี่ลมลมหนาวครับ อากาศหนาวละ บรรยากาศหนาวมาแล้วพี่น้องนะครับม่วนนำกันสอดแจ้งมื้อนี้นะครับ จ้าอุ้งอิงก็ยายฝนตกเด้อเพิ่นว่า <laughs> ขอบคุณหลายครับสำหรับคลิปนี้นะครับพอกันคลิปใหม่เนาะนะครับมีความสุขทุกทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ